นางสาวนุชรีทองสุขตัวแทนชาวบ้านที่ได้รับความเดือดร้อนนำทีมข่าวเข้าไปดูสภาพความเป็นอยู่หลังจากส่งเรื่องร้องเรียนว่าได้รับผลกระทบจากการก่อสร้างคอนโดมิเนียมขนาดใหญ่ความสูง 28 ชั้นทั้งคราบเศษปูนที่กระจายตามพื้นทางเดินฝุ่นละอองและวัสดุก่อสร้างที่มักจะตกใส่บ้านเรือนประชาชนที่ตั้งอยู่บริเวณใกล้เคียงบนถนนเจิมจอมพลอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรี
ไม่มิดชิดค่ะเพราะว่าปกติแล้วโดยทั่วไปแล้วเนี่ยจะต้องมีการ ใช้ผ้าคลุมในส่วนของอาคารเท่ากับความสูงของอาคารนะคะแต่ว่าที่ผ่านมานี่ก็คือจะคลุมในส่วนของเฉพาะที่ทำงานแต่เวลาตอนที่จะทำงานปุ๊บก็จะแกะออกพอแกะออกปุ๊บในส่วนของเศษปูนเศษวัสดุก่อสร้างก็จะสามารถกระเด็นเข้ามาบ้านข้างเคียงที่อยู่ทางด้านข้างได้รับผลกระทบเหมือนกันค่ะทั้งเรื่องเศษปูนทั้งเรื่องเศษวัสดุก่อสร้างถ้าเกิดสกปรกขนาดนี้คนงานทำงานหนักขึ้นต้องดูดสิ่งสกปรกออกทุกวันแล้วก็ในส่วนของเคมีก็ต้องใช้เคมีเพื่อที่จะปรับค่าให้ได้ด้วยลูกค้านี่ตั้งแต่เริ่มมีการก่อสร้างลูกค้าไม่ใช้บริการเลยค่ะเพราะว่าส่วนหนึ่งเรื่องความสกปรกของสระว่ายน้ำที่ไม่รู้จะมาเล่นตอนไหนเพราะว่าสมมุติเราทำความสะอาดตอนเช้า พอมาตอนช่วงบ่ายๆสกปรกอีกแล้ว ตอนช่วงเย็นๆทำความสะอาดอีกตอนเช้ามาสกปรกอีกแล้ว
ชาวบ้านบอกว่าระยะเวลากว่า1 ปีตั้งแต่เริ่มก่อสร้างคอนโดมิเนียมใจกลางเมืองศรีราชาแห่งนี้ชาวบ้านก็ได้รับความเดือดร้อนมาโดยตลอดเนื่องจากผู้ดูแลการก่อสร้างไม่มีระบบป้องกันมลพิษจากการก่อสร้างอย่างถูกต้องจึงมักมีเศษวัสดุจำพวกก้อนหินเศษไม้ที่ใช้ในการก่อสร้างตกลงมาบนพื้นทางเดินสร้างความหวาดระแวงกับชาวบ้านในพื้นที่เป็นอย่างมาก คราบปูนบริเวณระเบียงที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ในขณะนี้นะคะเป็นผลกระทบที่เกิดจากการก่อสร้างคอนโดความสูง 28 ชั้นในอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีค่ะซึ่งชาวบ้านในละแวกนี้ต้องเผชิญปัญหาในเรื่องของฝุ่นละอองรวมถึงวัสดุตกหล่นลงมาเป็นระยะเวลากว่า 1 ปีแล้วค่ะ นางสาวสมนึกคำรันเป็นอีกคนที่ได้รับผลกระทบบอกว่าชาวบ้านภายในพื้นที่ได้รวมตัวเรียกร้องให้โครงการดำเนินการแก้ไขปัญหาหลายครั้งเช่นจัดให้มีระบบป้องกันแนวรั้วอย่างมิดชิดเพื่อป้องกันฝุ่นละอองและเศษวัสดุก่อสร้างหล่นลงมาแต่จนถึงวันนี้ก็ยังไม่ได้รับการแก้ไข
ก็จะมีส่วนล่างที่เป็นลานจอดรถอะค่ะเราก็คือ พวก ที่พักอาศัยเนี่ยก็จะไม่กล้าจอดบริเวณนี้เพราะว่าเคยมีรถโดนกระจกแตกอะค่ะ ร้องเรียนตลอดค่ะเพราะวันนี้ก็เมื่อเช้าก็เพิ่งมีเหมือนกันที่ว่า มีเศษวัสดุหล่นลงมาที่พื้นเนี่ยค่ะอยากให้เขารับผิดชอบที่ว่าผลกระทบที่เขา ได้ทำไปแล้วแล้วก็ในส่วนหน้าก็คือหาวิธีป้องกันไม่ให้มันเกิดขึ้นอีกอะค่ะ
ชาวบ้านที่อาศัยอยู่บริเวณดังกล่าวเรียกร้องขอให้โครงการแก้ไขและหาแนวทางป้องกันอย่างเร่งด่วนเนื่องจากการก่อสร้างนี้เป็นโครงการขนาดใหญ่ที่มีพื้นที่อยู่ติดกับบ้านเรือนประชาชนควรคำนึงถึงความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนเป็นสำคัญ ประเสริฐสุภการถ่ายภาพชนรดีสุนทรโชติช่วงทีมข่าวทุกข์ชาวบ้านรายงาน